สวัสดีครับ วันนี้มาพูดถึงของแสลง อาหารต้องห้ามกรณีที่เรามีแผลฟกช้ำ บวมแดง แผลอักเสบ แผลที่เกิดจากการกระแทก ไม่ว่าจะเป็นช้ำนอกช้ำใน แผลผ่าตัด รวมไปถึงกรณีที่มีกระดูกหักแตกร้าว ไม่ว่าจะใส่เฝือกหรือว่าไม่ใส่เฝือกก็ตามนะครับ ให้งดอาหารหมักดองทุกชนิด ผักดอง ผลไม้ดอง น้ำปลาร้า น้ำหมัก งดอาหารสุกๆดิบๆ เช่น ก้อย ปลาดิบ งดดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับ อาหารที่ควรจะลดหรือว่าถ้างดได้ก็จะดี คืออาหารที่มีรสเผ็ดจัด อาหารที่ประกอบไปด้วยน้ำตาลในปริมาณสูง เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เช่น กาแฟ ชาบางชนิด เครื่องดื่มบำรุงกำลังนะครับ อาหารที่ควรจะกินช่วงนี้ควรจะเป็นอาหารที่ประกอบไปด้วยโปรตีนในปริมาณสูง เช่น พืชตระกูลถั่ว ผลิตภัณฑ์จากถั่ว อาหารที่มีธาตุเหล็ก ธาตุสังกะสี วิตามินซี แล้วก็วิตามินเค ทั้งนี้เพื่อช่วยลดการบวมอักเสบ ช่วยสมานแผล ช่วยขับของเสีย รวมไปถึงซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับ เช่น ผักใบเขียว แต่ว่าต้องปรุงให้สุกนะครับ อาจจะกินใบบัวบก ผักโขม ฟักทอง พริกหยวก บรอกโคลี รวมไปถึงข้าวกล้องนะครับ สำหรับผลไม้แนะนำเป็นสับปะรด แล้วก็ส้มนะครับ อาจจะมีการดื่มน้ำมะนาวที่มีวิตามินซีสูงนะครับ ทั้งนี้หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับโรค การรักษา การใช้ยา ทักมานะครับ เดี๋ยวถามเมียให้ สวัสดีครับ